สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ คลิปนี้ก็อยู่แถวถนนบางนาตราดนะครับ อยู่กับสุริยา พาบรรทุกเช่นเคย ข้างล่างเป็นด่านตรวจควันดำนะครับ ข้างล่างเป็นด่านตรวจควันดำ ตรงนี้น่าจะเป็นกม3นะครับกม3จุดเท่าไหร่ไม่แน่ใจกม 3.5 น่าจะประมาณนี้ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องขับรถ ในเขตตรงหน้าเซนทรัลบางนานะครับ เราต้องใช้ เลนไหนนะ เดี๋ยวผมจะมา บอกนะครับที่ถูกต้องนะครับ ซึ่งมันก็แปลกพิลึกนะ แต่ว่าเห็นบางคนขับรถบรรทุกมาไม่เข้าใจนะครับ ว่าเอ๊ะรถบรรทุกเรามันต้องวิ่งซ้ายอะเนาะ แต่ทำไมตรงนี้ เขาวิ่งขวาแล้วยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้ฟัง แล้วมันจะมีเดี๋ยวผมจะดูว่ามันจะมีป้ายบอกไหมแต่จริงๆมันมีนะแต่ไม่รู้ว่ามันยังอยู่ไหม อันนี้ตอนนี้เรากลับรถมาอยู่ฝั่งขาออกนะครับ เมื่อกี้เราอยู่ตรงฝั่งขาเข้าเรามาคืนตู้ตรง บางนากม4นะครับ ตอนเนี้ย นี่เลยนะครับ ข้างหน้าเราซ้ายมือนะครับ จะเป็นประมาณกม4เนาะกมตรงนี้กม2กม2กม3กม4แถวนี้น่าจะเป็นบางนาตราดซอย17ซ้ายมือเมื่อกี้ตามป้ายนะ มันจะเป็นกม2กม3ตรงเซ็นทรัลเนี่ยน่าจะเป็นกม3นี่นะครับ ตรงนี้เลยนะ เส้นขนานที่เรากลับรถมานะครับ เพื่อนๆที่ขับรถบรรทุกนะครับ หรือจะเป็นรถเล็กด้วยก็ได้นะครับ ทางตำรวจจราจรบางนานะครับเขา บังคับนะครับ เนี่ยมันมีป้ายอยู่ ตรงไหนเนาะป้าย มันมองไม่เห็นเดี๋ยวผมจะลองดูว่ามันจะเห็นป้ายอ๋อนี่ไงป้ายเดี๋ยว ไม่ใช่ ไม่ใช่ มันจะมีป้ายบอกนะครับบังคับใช้เลยก็ว่าได้นะครับ จะมีป้ายบอกหรือบังคับใช้เลยก็ได้นะ บอกว่ารถบรรทุกให้วิ่งเลนขวานะครับ ก็คือเลนที่ผมกำลังวิ่งนะเฉพาะตรงหน้าเซ็นทรัลบางนานะครับ เวลาเรากลับรถมา หรือเราวิ่งเส้นขนานผ่านมา แต่ถ้าในทางด่วนก็วิ่งซ้ายเหมือนปกตินะอันนี้ยกเว้นเฉพาะหน้าเซ็นทรัล บางนานะครับ ทางตำรวจจราจร สน.บางนานะครับ ถ้าเราจะวิ่งผ่านเซ็นทรัลบางนานะครับ ในช่วงเวลาเร่งด่วนหรือเวลารถเยอะๆเนี่ย เขาให้เราวิ่งเลนไอ้ตัวนี้เลนขวานะครับ ให้วิ่งเลนขวาทางเดียวเท่านั้นนะครับ มันจะไม่กีดขวางทางจราจรนะครับ เป็นเคสยกเว้นนะครับ แต่ก่อนมันมีป้ายเมื่อกี้ผมพยายามดูป้ายถ่ายให้แล้วมันไม่มี ถ้าคนไม่เข้าใจรถบรรทุกเขาจะวิ่งซ้ายอยู่แล้วใช่ไหมครับ พอมาถึง ตรงหน้าเซ็นทรัลบางนาเนี่ย มันก็จะมีรถแท็กซี่หรือรถเมล์จอดรับส่งผู้โดยสารบางทีรถเมล์เขาจอดแท็กซี่จอดอาจจะกินไปเลนครึ่ง2เลนนะครับ มันก็เลยทำให้ พี่ตำรวจเขานะครับ ได้คิดขึ้นมาว่าทำยังไง ในเมื่อถ้ารถ10ล้อรถพ่วงวิ่งมาก็ต้องมาติดกันซ้ายอยู่อีกนะครับ มันก็จะทำให้รถติดหนักขึ้นนะฮะเขาก็เลยขึ้นป้ายนะครับ บอกว่ารถบรรทุกนะให้วิ่งช่องทางขวาเท่านั้นนะครับ ผมเคยเห็นป้ายมากับตาแล้วแต่เมื่อกี้ผมมองไม่หาไม่เจอ เขารู้กันมานานแล้วฮะถ้าเป็นคนย่านนี้นะครับแต่เป็นคนย่านอื่นก็จะงงๆหน่อยนะครับอีกทีนะครับเฉพาะหน้าเซนทรัลบางนาขาออกแถวๆกม2กม3นะครับก็น่าจะกม3แหละ นะครับหน้าเซนทรัลบางนาก็แล้วกันนะเส้นทางขนานนะครับ รถบรรทุกนะครับถ้าจะวิ่งผ่านหน้าห้างให้ใช้เลนขวาเลนเดียวเลยนะครับตั้งแต่แรกมาเลยนะครับแล้วเลยห้างมาก่อนอย่างประมาณผมเนี่ยแล้วค่อยเข้ากลางหรือเข้าซ้ายนะครับ แต่ตอนนี้ยังเข้าไม่ได้นะรถเยอะ ประมาณนี้นะครับ ฝากเพื่อนๆนะครับอีกทีนะฮะหน้าเซ็นทรัลบางนานะครับที่อื่นไม่ทราบนะเราพูดถึงแค่หน้าเซ็นทรัลบางนานะรถบรรทุกก็ควรใช้ช่องทางซ้ายนะครับวิ่งให้ชิดขอบทางด้านซ้ายคือเป็นข้อที่ถูกต้องแล้วนะครับแต่ว่าหน้าเซ็นทรัลบางนามีการยกเว้นจากพี่ตำรวจจราจรของสน.บางนานะครับให้ใช้ช่องทางขวาอย่างเดียวเท่านั้นนะครับเพื่อที่ลดปัญหารถติดนะ แต่ถ้าเขายกเลิกหรืออะไรเมื่อไหร่ค่อยว่ากันอีกทีนะแต่ผมเห็นป้ายเขาทำอย่างนี้นะครับ ก็หน้าเซ็นทรัลบางนามันจะมีอยู่3เลนมั้งเมื่อกี้ถ้าดูมันจะมีรถเลี้ยวเข้าห้างรถเมล์จอดแล้วก็มีซอยข้างๆตรงนั้นฮะมันจะประสบปัญหาเรื่องรถติดอยู่นะ ก็เลยทำให้รถบรรทุกควรจะวิ่งช่องทางขวาเท่านั้นนะครับตามที่พี่ตำรวจจราจรเขาได้ พิจารณาแล้วนะครับเห็นสมควรแล้วนะครับ หรือจะเป็นรถกระบะอะไรหรือรถเก๋งอะไรที่จะผ่านตรงนั้นก็เหมือนกันนะฮะก็วิ่งขวามาเลยนะครับไม่มีปัญหาอะไรนะครับ แล้วก็ส่วน ช่องทางซ้ายกับช่องทางกลางก็จะเป็นพวกพี่แท็กซี่รถเมล์เขาก็จะจอดรับส่งผู้โดยสารอะไรประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับเจอกันคลิปหน้าครับสุริยา พาบรรทุกฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งรอชมคลิปใหม่ๆจากสุริยา พาบรรทุกด้วยนะครับมีคอนเทนต์อะไรใหม่ๆก็จะ มาถ่ายลงให้วันนี้พูดถึงด้วยเรื่องหน้าเซ็นทรัลบางนาเนาะ ฝากด้วยครับเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
ตอบแชทบ่อยแน่หน้าบ่คือแม่ก็อย่าสิวิ่งหลายเน็ตหมดหรือบ่สบายแบตเสื่อมหรือ Wi-Fi มีปัญหา คืออ้ายบ่หล่อคือจังณเดชน์ปฏิเสธอ้าย